เป็นคู่ที่เหมาะสมกันเลยนะแม่เหมือนผีเน่ากับโลงผุเลย
มั่นเหรอสวยเหรอเอาไป
ขอให้รักกันมากๆนะให้ถือไม้เท้ายอดทองแต่ว่ามีกระบองไหมจะเอาไปตียอดหน้าสักที
ยอดหน้ามึงเหรอกูจะฟาดยอดหน้ามึงไว้ก่อนค่ะอย่าลืมนะสวยก็ไม่สวยเหี้ย
แล้วก็ขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะแม่นะมีลูกเมื่อไหร่อย่าแม่หนูขอหนึ่งตัวนะจะเอาไปเฝ้าบ้านเพราะมันดุ
หนึ่งตัวของมึงอ่ะกูให้ไปเลยตัวที่ออกมาจากปากมึงคงจะดุเหมือนมึงอยู่แล้ว
อะไรที่ยอมได้ก็ยอมนะมังกรนะเขาเป็นน้ำร้อนเราต้องเป็นน้ำเย็นเพราะเดี๋ยวอีกไม่นานอีแก่มันก็ตายล่ะ
หน้าอย่างมึงนั่นเหรอแก่ก่อนกูอีกเพราะฉะนั้นตายก่อนกูแน่นอนค่ะ
เอาดีๆนะแม่นะไหนๆก็ได้แต่งงานกับผัวเก่าหนูแล้วว่าก่อนเข้าหอหนูขอโจ๊ะก่อนได้ไหม
อีนี่โต๊ะอะไรของมึงหน้าแบบมึงนี่เหรอจะมาโจ๊ะผัวกูเป็นไปไม่ได้ยากเชิญค่ะ
เป็นโจ๊ะโจ๊ะจ้า
ถ้าถามว่ารอแล้วได้อะไรก็คงตอบได้ ก่อน แค่หอโจ๊ะก่อนสนุกกว่านะเฟ้ย